อนุบาลยันปริญญาตรีครูสอนมาทั้งชีวิตว่าทำดีไม่ต้องรอพระเนตรพิจารณากพอโตขึ้นทำงานทำไมมีเงินไม่พอ ไอ้คนโกงนั้นรุ่งเรืองแต่พวกเราประชาชนคงต้องใช้ชีวิตอย่างฝืดเคือง ผมมีสิทธิ์ในฐานะพลเมืองอยากเห็นสังคมไทยมันเจริญรุ่งเรือง เป็นคนควรคิดสิคิด วันวันก็วิเคราะห์สิครับอย่ามาเยอะแยกแยะสิฮะทำดีต้องได้ดี let me see นรกนั้นเฝ้ารอความเลวใครทำต้องชดใช้ กลับตัวสักครั้งหนึ่งก่อนตายรวยจนสักเท่าไรทำเลวคือกรรมติดตัวไว้จนตายนรกกำลังรอ บ้านเมืองนี่มันอะไรกันฮะกระเสือกกระสนดิ้นรนมันจะเป็นผู้ชนะแล้วเราไม่ต้องมามีพยัญชนะดอเด็กสระอีทำไมไม่ทำกันซะก็ปงเอาเปรียบจนเคยตัวจ้องแต่ผลประโยชน์เข้าตัวจนหูตามันมืดมัว ก็บอกกันมาพันปีแต่ไอ้พวกตัวโกงตัวอะไรยังรอดตายและได้ดี เป็นคนควรคิดสิคิด วันวันก็วิเคราะห์สิครับอย่ามาเยอะแยกแยะสิฮะ ทำดีต้องได้ดีและบิซี่ นรกนั้นเฝ้ารอความเลวใครทำต้องชดใช้ กลับตัวสักครั้งหนึ่งก่อนตายรวยจนสักเท่าไรทำเลวคือกรรมติดตัวไว้จนตายนรกกำลังรอ นรกนั้นเฝ้ารอความเลวใครทำต้องชดใช้ กลับตัวสักครั้งหนึ่งก่อนตายรวยจนสักเท่าไรทำเลวคือกรรมติดตัวไว้จนตาย นรกกำลังรอ เป็นคนควรคิดสิครับวันวันก็วิเคราะห์สิครับอย่ามาเยอะแยกแยะสิฮะ ทำดีต้องได้ดีเลยมิซี่เป็นคนควรคิดสิคิด วันวันก็วิเคราะห์สิครับอย่ามาเยอะแยกแยะสิฮะทำดีต้องได้ดีเลยมิซี่